สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 14 เมษายนนะครับ จะสังเกตว่า ราคามีการพุ่งแรงผิดปกตินะครับ การพุ่งแรงแบบนี้ต้องมีอะไรผิดปกตินะครับ สันนิษฐานได้ว่าเป็นเรื่องของสงครามการค้านะครับ ระหว่างอเมริกากับทั่วโลกนะครับ ซึ่งมีความรุนแรงสูง จะสังเกตเห็นนะครับว่าแม้กระทั่งดอลลาร์ยังทิ้งไม่หยุดเลยนะครับ การประมูลพันธบัตรรัฐบาลออกมาก็แย่นะครับ แย่ นะครับ เมื่อแย่ก็จะส่งผลให้ คนทั้งโลกเข้าใจเป็นที่ เป็นเหมือนกันว่า เศรษฐกิจกำลังเกิด recession นะครับ แล้วก็ดัชนีทุกตัวนะครับเนี่ยลงหมดนะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับ S&P นะครับ NASDAQ นะครับ ลงหมดนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้นะครับ ก็ ให้รอย่อแล้ว buy นะครับ แต่เขาจะย่อให้เราเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ zone buy จะอยู่ที่ 3168 ถึง 3,200 นะครับ ก็ต้องหาจังหวะกันเอานะครับ จะสังเกตเห็นว่า Sto นะครับ ยังมีความรุนแรงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็ลอง รอย่อ buy นะครับ ส่วนเขาจะย่อให้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ผมตอบไม่ได้ แต่ panic ครั้งนี้แท่งนี้น่าจะยาวกว่าอีก2แท่งที่แล้วนะครับ สันนิษฐานไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ๋ออีกนิดนึงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ และผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากโบรกเกอร์นะครับดีๆของประเทศออสเตรเลียนะครับ TMGM นะครับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลียนะครับ spread ต่ำนะครับนำหลอตที่เทรดไปแลกเป็นเงินสดได้นะครับ สวัสดีครับ